ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอาละค่ะแซ่บกันต่อค่ะยังไงคะคุณธัญญาช่วงนี้
ก็ ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ มีการประกาศนะคะจากน้องนิวและน้องเป๊ก
ค่ะ อ่า
ว่ามีการปิดร้านปิดคาเฟ่นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้ยแล้วต้องบอกว่าจริงๆคาเฟ่เขานี่เวลาใครไปเชียงใหม่นี่ก็ต้องไปนะแบบว่าดีมากๆอ่ะและเห็นบอกว่าตอนนี้ประกาศปิดไปเรียบร้อยแล้วประคองกันไม่ไหวจริงๆตอนนี้เนี่ยทั้งนิวทั้งเป๊กเนี่ยอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีนิวเป๊กค่ะ
ถูก ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีพี่เน่งครับ สวัสดีพี่ย่าครับ
เป็นยังไงบ้าง
ฮ
ต้อง
ค
ะ
ตัดใจ
รับ ก็เนี่ยจากแม่ค้าแซ่บเนี่ยเป็นเป็นแม่ค้าเซ็งไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้เห็นบอกว่าล่าสุดร้านแบรนด์นิว ฟีลด์ กู๊ดที่เชียงใหม่ก็ปิดแล้ว
เราเราปิดเฉพาะตัวคาเฟ่ตอนนี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าลูกค้าสามารถไปไปเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติทุ่งนาได้อยู่ปกติตอนนี้เปิดถึงสิ้นเดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
เออ
ใช่ เพราะว่าโควิดมันต้องปรับตัวครับ ก็คืออย่างนิวเขาก็ร้องไห้ไปครั้งหนึ่งแล้วไปบอกว่าอ่ะเราก็ปลอบผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ว่าอ่ะไม่ต้องร้องนะ คือโควิดถ้าเราปรับตัวได้เราจะรอดนะ ฉะนั้นก็ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวที่เชียงใหม่เนี่ยเงินมันก็ไม่หมุน เราก็ไม่มีเอาเงินมาเลี้ยงน้องๆ ฉะนั้นเราก็เลยมาหาทาง Delivery หรือว่ามาตั้งครัวกลางที่กรุงเทพเพื่อจะให้คนได้กิน Feel Good ที่กรุงเทพอะครับแล้วค่อยเอากลับไปเลี้ยงน้องๆต่อตอนตอนต้นปีก็คงจะพักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยอาจจะกลับไปใหม่ครับไปสู้ใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์เรื่อยๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเราอะก็สู้มาตั้งแต่ต้นปีแล้วอะค่ะ เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดแบบนี้มันมันเครียดอะค่ะ
เลือดจะหมดตัวอยู่แล้วครับเนี่ย
โถ
เออแบก
นี่เราแบกแบกภาระมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
จริงๆตั้ง
แบกภาระมา
ตั้งแต่ ตั้งแต่
เกือบสี่ปี
เออฮะแบกทันสี่ปีเลย
ฮะ อ๋อไม่ใช่เปิดมาสี่ปีกับสี่ปีฮะ
เพราะว่าจริงๆเห็นบอกว่าที่ต้องแบกภาระขนาดนี้เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยตลอดสี่ปีเนี่ยเจอทั้งน้ำท่วมไฟป่า
ค่ะ
อ๋อใช
แล้วก็มาเจอโค่วิดเนี่ยที่หนักสุดเลยใช่ไหมคะ
โอ้อันนี้หนักสุดเลยเพราะทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับปกติร้านเราเป็นแบบอยู่กลางหุบเขาเป็นแบบสำหรับสายท่องเที่ยวอ่ะฉะนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะครับ
เออ
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้พอไม่มีนักท่องเที่ยวเลยมันก็ไม่มีคนพอไม่มีคนแล้วมันก็เลยลำบากครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนักจริงๆหนักมาตั้งแต่ประมาณธันวาครับโควิดรอบที่สองฮะ
ค่ะ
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 เอ่อพอหลังจากนั้นมาก็คือด้อยหลอหายไปเรื่อยๆจนแบบบางวันก็คือยอดคือเป็นศูนย์นะครับพอเป็นศูนย์เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องปรับและปรับแบบไหนก็ต้องมาคิดกันดูโดยที่เราก็เลยให้น้องๆเนี่ยทำของส่งจากที่เชียงใหม่มาที่กรุงเทพก่อนเราก็เลยเริ่มมามาเป็นไส้อั่วที่มีเชฟเอียนช่วยคิดนะฮะเป็นไส้อั่วแล้วก็มีข้าวสาลีที่เราปลูกอะไรเงี้ยมาใส่ในไส้อั่วแล้วก็มีส่งมาเรื่อยๆและหลังจากนั้นก็เอาข้าว
อืม
ข้าว
มาทำขนมปังแล้วปิดไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าอ่ะไหนๆผลตอบรับที่กรุงเทพดีลองมาเปิดที่กรุงเทพแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วแล้วเห็นว่าตอนนี้มีขายขนมปังด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็เน้น Delivery ที่กรุงเทพ
ขายขนมปังด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นขนมปังที่ทำมาจากข้าวค่ะ มันก็จะมีความหอมนุ่มแล้วก็น้ำตาลน้อยเพราะว่าจะได้ความหวานมาจากข้าวคืออร่อยมาก
ก็คือเรียกง่ายๆว่า
นี่ไม่ค่อยได้คุยเลยนะ
เรียกง่ายๆว่าตอนนี้ทั้งทั้งทั้งนิวทั้งเป๊กก็พยายามเอาผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันมีอยู่ที่นู่นมาแปรรูปเพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้องบางคนบางส่วนเอาไว้ให้ได้แต่โดยการที่เอามาส่งขายเป็น Delivery ที่กรุงเทพถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับเป๊กว่ามันต้อง
อยากอุดหนุนนะอยากอุดหนุนต้องทำยังไงบ้าง
อ่านี่เลย
ไลน์ add เลยค่ะ at feel good s นะคะ
ค่ะ
F I L E D
ใช่
G O O D S
feel feel ที่แปลว่าทุ่งนาแล้วก็ good ที่แปลว่าสินค้าครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี S อย่างเงี้ยมันก็เลยจะรู้สึกว่าได้ขนมปังเราไปก็ทำให้ทุกคน feel good ไปด้วยเราก็ feel good ด้วยที่แบบช่วยเกษตรกรช่วยแบบทางร้านอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
งั้นสามารถ add ไลน์กันได้นะคะที่
ค่ะ
S I นะคะ Feel Good ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าไปติดตามนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่แบบว่าทำส่งจากที่นู่นมาเพื่อยังไปช่วยประคองลูกน้องส่วนหนึ่งที่อยู่ที่นู่นนะคะที่
ค่ะ
Facebook นะคะ
ค่ะ
แบรนด์นิว ฟีลด์ กู๊ด นะคะ
สามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะทั้งสองคนแล้วก็ทีมคุยแซ่บโชว์ทุกคนบอกว่าส่งกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะสู้ๆนะ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบการเอ้ยประสบเหมือนเราตอนนี้ด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆครับ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะโอ้ยพี่
ขอบคุณมาก ๆเลยนะ
บ๊ายบายครับ
ยา เชื่อไหมช่วงนี้นะคุยกับใครนะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ทำเรื่องร้านอาหารเนี่ยบ่นกันหมดทุกคนเลยจริงๆอ่ะ
อืม จริงเหมือนคนอกหักอะตอนนี้นะคะ
เหมือนคนอกหักจริงๆค่ะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ เราต้องฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก
อ่ะ
ๆ เลยที่เปิดมาดูเรานะคะ กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้วันอะไรอะ
วันนี้วันอะไรอ๋อนี่วันศุกร์วันศุกร์เอาฝาก
ศุกร์แล้ววันจันทร์ กลับมาเจอกันวันจันทร์ค่ะ
ฝากงี้ด้วยผู้ประกอบการที่มีปัญหาแล้วก็อยากจะให้เราช่วยรีวิว ดี เอ็ม กันเข้าไปได้นะ
ได้เลยค่ะนะ
เราอะไรที่ช่วยรีวิวกันได้เรามาช่วยกันอันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะอ่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะอู้อู้อู้